สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้อาการบ่ดี เจ็บกระตนกระโตพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ถ่าย YouTube ก็ถ่ายมาบอกพี่บอกน้องประมาณนี้แหละก่อน ไคแน่ บ่เป็นไข้พี่น้อง เจ็บคิง ได้กินข้าวต้มพี่น้องเอ้ย สดข้าวต้มเลยเนี่ย เอาเด้อพี่น้อง มีแนวถ่ายก็เลยถ่ายแบบนี้ล่ะ พอได้ลง YouTube พี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงเนี่ยครับเนี่ย การบ่ดี เฮ็ดงาน พักเที่ยงมันมาก็ขึ้นห้องไว้พี่น้อง มันบอก อาบน้ำ อาบใน ว่าสิพักผ่อน แต่ว่าก็สิได้ไปส่งของคือเก่าบัดนี้ ไปบ่ายโอ้นี่ ได้นัดเขาเจ้าไว้แล้ว ตอนบ่าย บ่ไกลหรอกแล้ว ประมาณ 10 กิโลแหละ ไปกลับ ได้กินข้าวต้มพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็น้ำข้าวต้มคือเพิ่นว่าแหละ ทำงานหนักหลาย เมื่อยจนบ่มีแฮงสิย่างพี่น้อง จนได้กินข้าวต้มกับผักกาดดอง เอาละคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้อง ถ่ายพอได้ลง YouTube นะครับ อาการบ่ดี เป็นกำลังใจให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามให้เด้อ ช่องช่างเดช ชาแนลนะครับ กดติดตามเนี่ย มาอัปเดตช่อง ว่าสิบ่ถ่ายว่าสิบ่เฮ็ดดอกมัน อดบ่ได้เพราะว่าอันได้เฮ็ดมาแล้วย้าน บ่เป็น บ่สำบายลุกขึ้นมาเฮ็ดพี่น้องคิดว่ามื้อ ความเจ็บความเป็น มันห้ามกันบ่ได้พี่น้อง มื้อเช้าดีดีเลย บัดทำงานเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้หายใจทางปาก เจ็บคิงเข้าแต่ว่าเป็นไข้นะ เมื่อยเจ็บคิง เจ็บนำแขนนำ ก็กินข้าวก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เมื่อย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ กำลังใจให้เด้อพี่น้อง ว่าให้สดให้มันเบิดมันก็บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย กินได้ส่ำนี้นะ แต่ก็เสียดายอยู่ บ่ลง คลิปนี้บ่มีหยังเด้อพี่น้องอัปเดตอาการให้พี่น้องได้รู้ว่าเป็นหยังคือ อันนี้ เป็นเก็บคิงพี่น้องเก็บกระตนกระโตบ่มีเหี่ยมีแห้งไปเลยกินข้าวบ่แซ่บก็เลยเขาก็เลยต้มข้าวต้มให้กินนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีเหี่ยมีแห้งมากกว่านี้ก่อนให้เฮ็ดให้เบิ่งใหม่ดอก ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ